สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ วันที่ 18 กุมภาพันธ์ 2567 นะครับผม ไทย FC แฟนคลับทั้งช่องครับ เดินทางมารับชมต่องวดครับผม ปู่สายตัดนะครับ งวดที่ผ่านมาครับ 43 นะครับ ให้บนมาล่าง ตัดตัวไหนมาตัวนั้นนะครับท่านผู้ชม เอามื้อนี้นะครับ พามาหาปู่ครับ พามารับชมต่องวดครับ งวดวันที่ 1 มีนาคม 2567 นะพี่น้องเนาะ มาฮอดมาถึงแล้วเข้าไปกราบนมัสการปู่นำกันนะครับ ไปรับชมนำกันครับ งวดนี้ปู่จะตัดตัวไหน <laughs> ตัดตัวใดมาตัวนั้นนะครับ สมฉายานะพี่น้องเนาะ เอาครับ เข้าไปรับชมต่องวด เข้าไปฟังนำกันเนาะพี่น้องนะครับผม บรรยากาศเข้าสู่หน้าร้อนแล้วเด้อพี่น้องเด้อนะครับผม เข้าสู่หน้าร้อน อากาศร้อนแล้วเนาะพี่น้องนะครับผม ครับ เอาพาไปขอพรกับองค์พระประธานใหญ่ก่อนพี่น้องครับ ขอพรขอโชคขอลาภนะครับ นำปู่นำองค์พระประธานก่อน จังเข้าไปหาปู่นะครับผม ครับ ยกมือสาธุเอาเด้อท่านผู้ชมเด้อนะครับผม สาธุเด้อปู่เด้อนะครับ ขออวยพรให้ FC แฟนคลับทั้งช่องครับ สุขภาพแข็งแรง พ่อใหญ่แม่ใหญ่อายุมั่นขวัญยืนนะครับผม ให้เพิ่นได้โชค 3 ตัวตรงๆ 2 ตัวตรงๆเด้อปู่เด้อ 1 มีนาคม 2567 ครับ เข้าไปกราบนมัสการปู่นำกันครับ สาธุครับผม กราบนมัสการครับปู่
กราบนมัสการเจ้าค่ะปู่
เจริญพรจ้ะ
ครับ
ค่ะ สาธุค่ะ
ตัดตัวไหนออกตัวนั้นนะปู่เนาะ นี่ครับท่านผู้ชม เห็นไหมครับ 43 นะครับ แต่ว่าเป็นชุดบนเด้อพี่น้องเด้อ นะครับ ก็ถือว่าบ่เข้าเนาะปู่เนาะ
บ่เข้า
บ่เข้าเด้อพี่น้องเด้อ นี่ครับ 43 ตรงๆ นะครับ ให้บนมาล่าง ตัดพร้อมพี่น้อง <laughs> เอางวดนี้มารับชมต่องวดนำปู่นะครับ ปู่ว่าบ่เข้าเด้อพี่น้องเด้อ ว่า 43 ให้บน แล้วปู่ก็ตัดออกพร้อม ได้ต่องวดแล้วเนาะปู่
คิดว่า
คิดว่าปู่ว่า บ่ต้องรอท่านผู้ชม
โอ้ ออกไกลได้งวดนี่ สัญจรสงขลา
สัญจรนะครับ
สู่สัญจร
สู่สัญจรครับ
สัญจรสงขลาพุ่น
ปู่ว่า
บ่ย้านแม่นบ่ค่ะ
สู่สัญจร FC ก็ว่า
ต้องลุ้นดู
FC ว่าอยู่ที่ปู่
มันจะมาบ่ 1 มีนาคม
ให้เลือกตัวที่ปู่ตัดเอาเด้อ ซั่น FC ว่า
เอาดู มันจะไปต่อบ่
ครับ
สูตรเก่านี่แหละ มันเหลืออยู่สองสูตรที่มันเข้า นอกนั้นหลุดหมด มาเบิ่งเอาเด้อหมู่เจ้า
ครับผม
มักบ่
<laughs>
เลขมาแล่มมาแต้มได้ มาแล่มมาแต้มไม่ได้ได้ บนล่าง เขียนไว้ทางนี้เลย บนล่าง เน้นเอา
ครับผม ร่วมกันเลยบ่ปู่บนล่าง หรือคนละ หรือบนกับแยกบนแยกล่าง
มันมานำกันได้หมดเดี๋ยวนี้
มานำกันได้หมด
สูตรล่างขึ้นบน สูตรบนลงล่างเดี๋ยวนี้
ครับ ก็จะให้เป็นชุดบนล่างร่วมกันเลย
เออ
ครับผม
เดี๋ยวนี้ล่างขึ้นบน บนลงล่าง เดี๋ยวนี้บ่แน่นอนเลย
ครับผม
แต่ละสูตร เคยมาล่างตลอด ขึ้นบนวัดหลายงวดอ่ะ
คืองวดที่แล้วเห็นไหมครับ ปู่ให้ 43 43 ตรงๆ ให้บนมาล่าง
นี่เด่นเดี๋ยวเขียนเรียกเด่นนี้ก่อน เด่นบน
ครับเด่นบน แต่ว่าแยกอยุ่นมาปู
เด่นบน
เสียดายเนาะค่ะ
6 7 8
เข้าตรงๆ แต่ว่าไม่ถูก
จับคู่
ครับ
เบิ่งเด้อเลขเจ้า <laughs> เห็นบ่
499
มาแล้ว
สามตัวบ่ปูนะ 489 578
5 457ประมาณ578
สี่บ่ปู แต่ว่าเห็นในนี่ปูคือเขียนเป็น578ตัวที่ปูเขียนไว้
เขียนผิดกันนั่น
เอา
นั่น
นั่น
ครับ
เขียนผิดเขียนใหม่ละ
<laughs> เห็นไหมครับเพราะว่าปูมีใบเขียนไว้อยู่พี่น้องเนี่ย นี่ใบปูเขียนคำนวณไว้
สีนะ 4 7 8
ครับ
578ประมาณบ่ค่ะ
เอาสี่รถ
เป็นซีเป็นบ่ปูซีหลักร้อย สี่หลักร้อย
จับคู่
จับคู่ครับผม
49
ครับ
48 57
ครับ
ตัวนี้มาได้ทั้งบนทั้งล่าง
ครับ
ลางงวดก็มาบนลางงวดก็มาล่างบ่แน่นอน
89
7 8
ครับ
มาได้ทั้งบนทั้งล่าง
จะได้หาคู่นี่บ่ปู เอาแน่นี่คือบ่มีเก่ามีหกมีเจ็ดมีแปดปูคือมีเก่า
มา
FC จะบ่งงบ่ปู
ตามสูตร
<laughs>
ก็ตัดเก้าออก
ครับ
ตัดเก้าออก ก็จะเหลืออยู่แค่ตัวเด่นเหลือแค่นี้เลขตัวนี้ชุดนี้นะ
ครับ
ชุดนี้เหลืออยู่แค่นี้เหลืออยู่
เหลืออยู่สองหาง
สองหาง
เหลืออยู่สี่ 489กับ478
เหลืออยู่สามหางสี่เหลืออยู่สี่หาง
ครับผม49นี่ตัดบ่ปู
ตัด
49นี่ตัด
แต่ถ้าตัดเลขตัดออก เลขตัด ในละเลขตัดข่อย เลขตัดออก ตัดบ่ได้
ตัดบ่ได้บ่ปู49นี่ก็บ่ตัดบ่ สองตัวติดไว้อยืนบ่ครับ
ทองตัวติดไว้
ครับสองตัวติดไว้
ตัดตัวนี้ออก
เอาตัด
ตัดตัวนี้ออก
เอาตัดเหลืออยู่สามคู่ นี่แหละพี่น้องสังเกตตัวตัดปูนะครับผม <laughs> อ่า
ตัดตัวนี้ออก
นะครับผม หกหกเจ็ดแปดเนี่ยวิ่งตัวใดละปูเรียกเอาเด่นตัวใดละครับผม
ชุด เด่นที่สุดก็ยังเหลือแค่นี้แหละเนี่ย
เด่นเจ็ดกับแปดบ่มีหกนะปูเนาะ บ่มีหกนะครับผม
อีกชุดหนึ่ง
วิ่งคือเจ็ดกับแปดนะปูเนาะ
ชุดเลขล่างมันบ่ตรงเลขเด่นเลยนะเลขล่าง
เอา บ่ตรงกันจำนั่นบ่ปู
เด่น901ดูเด้อ จะมักบ่ จับคู่
18 19 28 29
ถ้ามาเลขพี่น้องมันก็จะมานะ ถ้ามาเลขพี่น้อง
12 89
เลขชุดนี้เป็นสูตรบนแต่ว่ามาล่างหลายงวดแล้ว
อืม
งวดที่แล้ว
89ก็ตรงกับชุดบนนี่ค่ะปู
เด่นล่างมี901เนาะปูเนาะ18 28 12 19 29 89เอา89ชนกันบนล่างตัวปู
แท้เก่าเนี่ยนะตัวเด่นมัน
ครับผม
<laughs> จะเป็นตัวเด่นนะ ไม่แน่
ครับ
เพราะเลขชุดเหลือแค่นี้แหละ
ครับผม ไอ้บนนี้7กับ8ตัวใดเด่นกว่ากันปู
ดูกันเลยลงสูตร
หรือเด่นทั้ง7ทั้ง8
เอาเด่น8
ครับ
ตัวนี้แหละเด่น
เด่นที่8เน้นที่8ท่านผู้ชม
มันตรงกันอยู่แค่นี้เนี่ย
ครับ
เด่นได้ทั้งบนทั้งล่าง
ตรงกันที่89
ครับ วงตัวใดล่ะปู
เนาะ
บนนี้เน้นตัวใด
เน้นเลขมาเล่มมาต่ำ วงตัวนี้
โอ้เน้นที่8 9ท่านผู้ชมนะครับ78ก็หา7เป็นตัวร่อง
เดี๋ยวแค่นี้แหละชุดนี้
มันจะมาบ่ปูครึ่งวดนั่น8ทันว่าดังๆกับบ่มาที่8ก็ได้ นะครับท่านผู้ชม
งวดนี้ก็8 8แต่ว่า งวดนี้ถ้าเลขสูตรนั้นมันก็86
86
<laughs>
ค่ะ
86แต่ว่าสูตรนี้ก็ยังเดินดีอยู่สูตรติดเลขติดนะสูตรนี้ก็ยังเดินดีอยู่
ครับ
มันจะมาตัวเด่น
เด่นวิ่งตัวใดล่ะครับปูเด่น901เน้นตัวใด
นะ
ตัวเด่น
ตัวเด่นนี่เลขล่างเน้นไหนล่ะ เน้นตัวนี้นะเนี่ย
เน้น1ครับ18 19ก็89นี่คือตรงกันนั่นซื้อตัว89นี่
ตรงกันกับตัวนี้เลย
เด่นบ่บริเด่นมันบ่ปู
ไอ้ว่าได้เด่นบนไว้แล้ว เด่นไว้นี่เด่นไว้บน
ถ้าล่างนี่ให้เน้นที่1มาปูวิ่งวิ่งหนึ่งเลยบ่ปู
วิ่งหนึ่ง
วิ่งหนึ่ง นะครับท่านผู้ชม นะครับผม เอาเดี๋ยวเบาเท่าเขียนให้เด้อพี่น้องเด้อ
ยังบ่ตัดออกไป
ชุดล่างไม่มีตัวตัดบ่ครับผม
ยังบ่
ชุดล่างไม่มีตัวตัด
เพราะมันบ่ตรงกับเลขตัดสักตัว
วงให้18ท่านผู้ชมกับ19 2ตัว นะครับท่านผู้ชมเอา
บ่ตัดมันเหลือหน่อยตัวพอถ้า
บ่ตัด
เหลือหน่อยตัวแล้ว
ปูบ่ตัดได้อท่านผู้ชมเด้อ
เหลือหน่อยตัว
เอานี่ แคปหน้าจอ บ่าวเฒ่าเขียนตัวใหญ่ๆ ให้พี่น้อง อึ๊บ
<laughs>
นี่ท่านผู้ชม ของเก่านะครับ ของเก่า 43 ท่านผู้ชมนะครับ ของเก่านี่ครับ 43 ให้บนมาล่าง ปูว่าถือว่าผิดเด้อพี่น้องเด้อ นะครับผม ตัดตัวไหนออกตัวนั้น ตัดอีหลีครับ 43 นะครับ นี่ของใหม่นะครับ มีสูตรปูครับ สูตรปู สูตรบนสูตรล่างนะครับผม ชุดบนมี 3 ตัว 499 489 478 นะครับผม 499 ปูว่าตัดไปวิ่งบน 7 กับ 8 เด่นที่ 8 นะครับผม นะครับ 3 ตัวเน้นที่ 489 กับ 478 นะครับ 2 ตัววงกลม 89 นะครับผม แล้วก็มี 57 มี 78 49 กับ 48 นี่ ตัวที่ปูตัดพี่น้อง ตัดตัวไหนมาตัวนั้นนะครับ แต่ชุดล่างบ่ตัดมาปู
ยังบ่ตัด
วิ่ง 1 นะครับ เด่นล่างปูจะมี 9 มี 0 มี 1 เด้อพี่น้องเด้อ แต่ว่า 0 นี่บ่มีจับคู่ให้บ่ปู
บ่มี ตามสูตรบ่มีจับคู่เลย
บ่มี ครับผม
ตามสูตรบ่มีมา
มี 18 28 นะครับ 2 ก็คือบ่มีในเด่นปู ปูคือจับ 28 29 มันมาในสูตร มันมีอีกสูตรป่ะครับผม
เผื่อมาบน เพราะมันเด่น สองสูตรหนึ่งมันเด่นบน
ครับ
เผื่อมาบน สองสูตรหนึ่งเด่นบน
ครับผม 19 29 89 89 นี่ชนกันบนล่างนะพี่น้องเด้อ นะครับ ตัวชนกัน แต่ว่าปูให้เด่นที่ 1 18 กับ 19 นะครับ แคปหน้าจอท่านผู้ชม เอา นะครับผม 0 นี่บ่ติดมันบ่ปู เพราะว่าปูให้เด่นล่างนี่ครับ เด่นล่าง 901 เด่นบน 678 นะครับผม บนกะติดแต่ 8 นะครับ 7 ก็มี 57 กับ 78 แคปหน้าจอท่านผู้ชม ขอกราบขอบคุณขอบคุณปูนะพี่น้องเนาะ ครับ พ้อกันคลิปหน้าครับ ปูก็ให้ต่องวดนะครับ ให้ได้โชคพี่น้อง สวัสดีครับ